ไหนอะไก่ป่า ไก่ป่า
ไก่ป่า ผสมหมดแล้วอะ ป่าแท้
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผสม ตัวเนี้ยผสมไก่ป่า เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไก่ป่า มันผสมกันไก่ป่ามันมาผสมแล้วมันก็ไม่กลับไปนะ ไปไหนแล้วอะ เดินไปไหนแล้ว ตาลายโอ้นู่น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  นู่น มันผสมกัน แล้วมันก็ไม่กลับป่าเพราะตรงนี้มันมีข้าวกิน มันมีข้าวกิน มันก็ไม่ไปมันไม่อยู่ป่า ดูสิ ได้แต่นั่งอยู่ที่แคร่ ไม่กล้า ออกมาเดิน กลัวหมากัด เพราะนานแล้วเราไม่ได้กลับบ้าน กลัวหมานี่ไงไอ้พวกนี้แหละ มีแต่ตัวนี้ที่เฝ้า นี่ไก่ ให้ข้าวเปลือก ข้าว เวลาช่วงเย็นนะเขาจะเอาข้าวเปลือกมาให้ไก่กิน อยากเดินไปเก็บเงาะตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินไป หมาน่ากลัว มันตัวใหญ่ มันดุ เขาเลี้ยงไว้เฝ้าสวน ดูไก่สิ น่ารักทั้งนั้นเลย มีไก่ป่ามาผสมด้วย เมื่อก่อนนี้ไก่ป่ามันจะบินมา กินข้าวเสร็จแล้วมันก็กลับ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ มันก็มาผสมกับไก่บ้านไก่แจ้ ก็เลยปนกันมั่วไปหมดเลย น่ารักไหม มีลูกเจี๊ยบด้วย น่ารักจังเลย เราชอบไก่ แน่แน่แน่มีการหยอกกันด้วย มีการหยอกกันด้วย เราหยอกกัน นี่ไอ้พวกนี้น่ากลัวเนี่ย หมาเนี่ยน่ากลัว เพราะเราไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว ประมาณ4 ปี ดูเงาะสิ อยากไปเก็บเงาะ เนี่ย อยากไปเก็บ แต่ก็ไม่กล้าเดินไป ได้แต่นั่งอยู่ที่แคร่ นั่งอยู่ที่โรงรถ ไม่กล้าออกไป ได้แต่นั่งมอง โอ้ย นี่ ตัวนี้อย่างดุเลย ตัวนี้เป็น